คมRecap วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ฝั่งการเมืองร้อนกันบ้างครับเพราะล่าสุดนั้นนะฮะคุณทิมพิธานั้นก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับว่า ในส่วนของการโหวตรอบ 2 นั้นจะสามารถผ่านและก็สามารถนั่งตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยได้หรือไม่ครับแต่วันนี้ฮะคมRecap ของเรานั้นจะขอพามาย้อนเส้นทางและก็ชีวิตของคุณทิมพิธาสักหน่อยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นนะฮะคมRecap ของเราก็ได้เปิดประวัติเหล่านักการเมืองไปหลายท่านแล้วครับ อย่างที่ทราบกันดีนะฮะสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหรือว่าคุณทิมนั้นนะครับเกิดวันที่ 5 กันยายน ปีพุทธศักราช 2523 นั่นเองครับซึ่งปีนี้นั้นนะฮะก็จะอายุครบ 43 ปีบริบูรณ์ครับในเดือนกันยายน โดยคุณทิมพิธานั้นนะฮะเป็นบุตรชายคนโตนะครับในบรรดาพี่น้อง 2 คนนั่นเองครับซึ่งคุณทิมนั้นนะฮะเข้าเรียนที่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับตั้งแต่ช่วงประถมจนถึงมัธยมต้นนะฮะจากนั้นครับศึกษาต่อระดับมัธยมตอนปลายที่นิวซีแลนด์และก็จบปริญญาตรีสาขาการเงิน ภาคภาษาอังกฤษ โดยได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะพาณิชยศาสตร์และก็การบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และก็ปริญญาโทครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครอง สาขาบริหารภาครัฐ ที่ John F. Kennedy School of Government มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนั่นเองครับ พร้อมกับปริญญาโทบริหารธุรกิจสโลนสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นั่นเองครับสำหรับประวัติส่วนตัวของคุณทิมนั้นนะฮะเคยสมรสกับนักแสดงชื่อดังอย่างคุณต่ายชุติมาทีปนาถนะครับในปีพศ 2555 และก็หย่าร้างกันเมื่อปีพศ 2561 นะครับมีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคนก็คือ น้องพี่พิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์นั่นเองครับโดยคุณทิมนั้นนะครับก้าวเข้าสู่วงการการเมืองด้วยการเป็นที่ปรึกษาในสำนักนายกรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์และก็กระทรวงการคลัง ต่อมาฮะคุณพิธาสมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ และก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคในระดับที่ 4 และได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งแรกที่ลงรับสมัครเลือกตั้งนั่นเอง โดยคุณพิธาครับได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมาธิการ การที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 ในสัดส่วนของพรรคอนาคตใหม่ครับซึ่งหากทุกคนจำกันได้นะฮะสำหรับการอภิปรายครั้งแรกในสภาของคุณทิมนั้นนะครับได้พูดถึงนโยบายเกี่ยวกับการเกษตรของภาครัฐครับโดยเฉพาะกระดุม 5 เม็ดนั่นเองครับซึ่งประเด็นนี้เลยฮะทำให้คนรับฟังทั้งอยู่ในสภาและก็รวมถึงข้างนอกนั้นนะฮะต่างกล่าวชื่นชมคุณทิมพิธาอย่างมากครับ ขณะที่ว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั้นเอ่ยปากชมเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับภายหลังทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พศ 2563 ครับ และก็ในวันที่ 8 มีนาคมนั้นคุณทิมก็ได้ย้ายไปสังกัดพรรคก้าวไกล ร่วมกับอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่อีก 54 คน โดยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคนั่นเองครับ และนี่แหละครับก็เป็นประวัติคุณทิมพิธาคร่าวๆนะฮะที่คมRecap ของเรานั้นหยิบมาฝากกัน ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับในส่วนของการโหวตรอบ2นะฮะว่าจะเป็นวันที่ 19 กรกฎาคมนี้หรือไม่นะครับเรื่องไม่คมพี่ฟีไม่พูดฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ